ครับ สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆอาจารย์ทั้งหลาย วันนี้ผมประภาสมะพร้าวบอนไซก็สิมายกกระถางเด้อครับเด้อ ที่นี่ว่า ผม ผมปอกไว้แล้ว ที่นี่ผมก็เลี้ยงรากไว้แล้วรากได้หลายแล้วล่ะ แต่ว่าไอ้ จังได้จังว่ามามาแตกได้อีกนะความหมาย ผมก็กรีดไว้ระดับหนึ่งแล้วล่ะ จะได้ว่ามาแตกได้อีกที่นี่ผมจะยกรากจากนี่ออกมานี่เพราะว่า มันบ่มีหม่องจะไปหรอกครับรากเต็มแล้วครับ เต็มอยู่ในนี่แล้ว ราก เต็มอยู่ในเบ้าแล้วครับ ที่นี่ยกการยกออกนี่ ผมก็สิ บ่เอาเบ้าออกครับสิ ควานดินตรงนี้ออกเลยครับ ควานดินตรงนี้ออกแล้วก็เอาเบ้าเก่าตั้งเลยคือสิบ่ให้มีผลกระทบต่อ พร้าวหลายปานใดครับแต่ว่า ผมก็เสียดายอยู่หรอกว่า สาเหตุที่แตกเนี่ย มันบ่ได้เคลือบเงาแล้วผมไปวางตากแดดไว้กับหมู่เขาเลยนี่ผมใส่ผ้าแบบนี้คลุมไว้ครับเนี่ยเนี่ย เป็นผ้าเศษโรงงานคลุมไว้ที่นี่ว่า มันมีจังหวะน้ำแห้งน้ำอยู่ผ้านี่แห้งนะ ก็เลยเฮ็ดให้ลูกแตกได้ครับ ที่นี่ว่าผมก็จะเสี่ยงเนี่ยขาวๆมันเป็นหม่องแตกครับ ผมก็จะเสี่ยงเลี้ยงลองเบิ่งครับเพราะว่า เขาหากินด้วยรากได้แล้วนะ ผมจะเสี่ยงเลี้ยงลองเบิ่งคันรอดก็ ก็ถือว่าโชคดีของผมครับ ผมจะเอาดินออกเป็นบางส่วนก่อนครับเพราะว่าดินมันหลายโพดครับ ผมจะเอาเบาตัวนี้ตั้งเลยครับ ผมก็จะเหลือไว้ติดพื้นเนี่ยจักหน่อยครับ เพราะว่าคันบ่เหลือไว้ติดพื้นเลยก็บ่ได้เดี๋ยวบ่มีหม่องนั่นครับอาจจะสูงขึ้นมากกว่าเก่าเนี่ยจักหน่อยครับ ใส่มือนำเลยก็ได้ครับ เดี๋ยวเปื้อนค่อยล้างเอาครับผม ที่นี่ผมจะเอาออกแบบนี้เลยครับบ่ปาดเพราะว่าไอ้นี่ผมก็จะเอาไปเพาะชำต้นอื่นต่อ นี่ครับปึ๊บ นี่ครับ รากเพียบเลยเลยครับ รากเพียบเลย นี่ครับ เตียงเลี้ยงหน่อยลองเบิ่งครับ เบิ่งก่อนว่าสิรอดบ่ จะเสี่ยงเลี้ยงไว้ลองเบิ่ง เพราะว่ารากเขาหากินเองได้แล้วนะครับ เฮากับมาปรับทิศทางเอาแนวจักหน่อย กดแน่นๆครับ ตัวนี้ผมจะบ่ทันเอาออกครับ ให้เขาแข็งแรงได้ที่ดีๆค่อยจะมาเอาออกครับ คือให้ให้ให้เขาบ่ฮู้เหมือนให้เขาบ่ฮู้โตว่าโดนย้ายนะครับผม จะเอาให้แบบนี้ครับ เฮ็ดให้เขาบ่ฮู้ตัวว่าเขาถือง่ายนะครับ และอีกอย่างหนึ่งผมก็สิบ่ต้องใส่ผ้ามา มาพันรอบลำต้นอีกรอบนึงครับ นี่ครับจังซี่เลยผมจะเลี้ยงไว้แบบนี้ก่อนครับนี่ ผมจะโอบไว้จังซี่ครับนี่ ถ้าเท้าออกเนี่ย ให้รากออกเดินหากินใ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 นกระถางนี่ก่อนครับผมคิดว่าค่อยจะมาเอาออก แต่ว่าเรื่องกะลาแตกเนี่ย มันก็มีวิธีแก้อยู่แต่ว่าผมก็บ่ทันอยาก เฮ็ดปานใดว่ามันสิคุ้มบ่กับการเสี่ยง แต่รากออกหากินข้างนอกหลายแห้งแล้วล่ะ แก้ก็คือหนึ่งผมต้องมาขัดขัดเงาครับ ขัดขุยนี่ออกให้เบิดเป็นแบบเหลือแต่เหลือแต่กะลาใสๆแล้วค่อยเอาไอ้ แนวมาเคลือบเงาครับ นี่ล่ะคือวิธีแก้ แล้วก็เคลือบเงาทิ่มไว้แล้วก็ จอดกะลาให้ติดกันครับ เป็นตาน่าเสียดายโอกาสครับ ที่นี่เดี๋ยวผมจะสาธิตให้เบิ่งก่อนครับ ที่นี่สาธิตให้เบิ่งก่อนว่าวิธีที่เลี้ยงกะลาบ่ให้ บ่ให้ บ่ให้แห้งได้ครับ ผ้าตัวนี้ต้องเหลือไว้ครับ เหลือไว้ในดินจังซี่เลยเด้ครับ เหลือไว้ในดินเลย หมกไว้ในดินเลย หมกไว้ในดินจังหน่อยหนึ่งครับผ้าเนี่ย นี่ครับหมกไว้จังซี่ละ แล้วก็รดน้ำลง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  ลงพื้นปกติครับ ลงพื้นปกติแล้วก็ ที่นี่ความชื้นของเขาน่ะ ผ้าตัวนี้จะดูดเอาน้ำ จะดูดเอาน้ำขึ้นมาเลี้ยงคือที่ผมเฮ็ดไว้ใส่ขวดผมปรับปรุงใหม่ใส่ดูดขึ้นมาเลี้ยงผ้านี่จะเปียกชื้นอยู่ตลอดเวลาครับ ถ้า นึกภาพบ่ออกก็ให้นึกว่าสมัยโบราณเฮาใส่ตะเกียงน้ำมันนะครับผมใส่ ใส่เป็นตัวหล่อน้ำมันขึ้นมา เพื่อให้เราได้จุดไฟติดข้างบนนะครับคล้ายๆกันครับ ผมจะเลี้ยงไว้ที่ก่อนครับ นี่ครับ คุ้มไว้คือคุ้มไว้คือเก่าแล้วก็เฮ็ดให้เขาบ่ฮู้ตัวว่าเฮาย้ายเขามาครับลักษณะนี้ครับ เพราะว่ามันเป็นเอาข้าวลูกน้อยนำก็เสียดายอยู่ วันนี้ก็บ่ได้มีหยังบ่ได้กรีดว่าเพราะว่าผมกรีดไปแล้วผมก็เลยเพียงแค่ว่าอยากมายกให้ยกกระถาง ในเมื่อสิยกก็เลยว่า ก็อยากให้เพื่อนๆได้เห็นได้เบิ่งนำครับผม ตัวนี้ มีประโยชน์มากมายเลยเด้อเฮาบ่ทันเอาออกครับมีประโยชน์มากมายเลย อยู่ในสายตาเฮาเอาปรับเอาครับ ตรงบ่ตรงครับ มีประโยชน์มากมาย เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆแห้งแล้วก็รุดไปเองเสื้อสิรุดไปนี่เวลารดน้ำเฮาบ่ได้รดใส่นี่โดยตรงนะครับ รดลงพื้นขอบนี่ครับที่ผมเหลือไว้นี่ครับรดลงพื้น ผมเหลือไว้ประมาณหนึ่งนิ้วครับ อันนี้ผมไม่ได้เจาะเลยครับเด้อ ผมไม่ได้เจาะถูดเพราะว่าผมทดสอบแล้ว มะพร้าวเนี่ย เลี้ยงน้ำยังเลี้ยงได้ แต่เลี้ยงแบบดินแบบชื้นๆจัดๆจักหน่อยโดยที่ว่าเขาบ่ให้น้ำเอื้อท่วมเขา ลดว่าให้ฮู้ว่าเปียกชื้นจัดนะ เขาก็ปล่อยไว้ขังไว้ในนี่เลย ประมาณนั้นสิแหละครับ อันได้เฮ็ดได้ผมก็จะค่อยเฮ็ดไปเรื่อยแต่ว่าผมก็ เอาไว้ในบ้านก่อนตัวนี้ผมจึงบ่ทันเอาออกแดดครับ ถ้าเอาออกแดดตัวนี้จะสู้บ่ไหวครับ เลี้ยงให้รากเดินออกหากินข้างนอก จนเบิดเวลาค่อยสิเอาออกแดดแล้วก็ดินตรงนี้ค่อยสิคั่วออกค่อยสิได้โชว์รากกับโชว์กะลาแล้วผมก็สิเอา แนวมาขัดกะลาให้เงาแล้วก็เคลือบเงาครับ นี่แหละครับ ไอ้ที่โชว์นี่ก็คือหนึ่งเขาจะมาเอาดินออกเขาก็จะโชว์รากได้ครับเนี่ย ผมเลี้ยงไว้ก่อนหุ่มไว้ก่อน ให้เขาออกหากินในกระถางใบนี้ก่อนผมค่อยตี มาเอาออกครับ ลองเบิ่งครับลองทุกสิ่งทุกอย่างครับ นี่เมื่ออยากเฮ็ดหยังใหม่ๆแปลกๆมากก็เลยอยากให้เพื่อนเพื่อนอาจารย์ได้แฟนเพจได้เบิ่งนำเด้อครับเด้อ เบิ่งแล้วถูกใจพอใจก็ ทางที่ใส่กำลังใจได้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับเด้อครับช่องประภาสมะพร้าวบอนไซครับเพื่อนๆครับสวัสดีครับ